ชิมกับเชฟ by Food Gallery คลิปนี้นะครับเราจะทำเมนูอาหารเช้ายอดนิยมนะครับ เมนูนั้นก็คือ Thai Style Tuna Egg Benedict ซึ่งเมนู Egg Benedict เนี่ยใช้ส่วนประกอบที่เราจะทำกันวันนี้ด้วยกัน สี่ ส่วนทั้งหมดนะครับ ส่วนแรกก็คือขนมปังนะครับ เราจะเอาไป grill กับตัวพาร์เมซานชีสนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนไข่นะครับ ส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นส่วนซอส ซึ่งซอสเนี่ยเราจะทำเป็นสไตล์ไทยรสจัดจ้าน ส่วนส่วนสุดท้ายเนี่ยตัวหลักเลยเป็นส่วนเนื้อสัตว์ เราจะใช้ทูน่าของ King Oscar ซึ่งทูน่าตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการใช้แรงดันนะครับเพื่อให้ตัวทูน่าเนี่ยสุกโดยไม่ผ่านความร้อนแล้วมันยังมีความที่เรียกว่าเนื้อเขาจะไม่แตกกันเหมือนทูน่าที่ยังเรียกว่าเป็นทูน่าดิบอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วรสชาติของเขาเนี่ยเขาหมักมาเรียบร้อยแล้วทานง่าย เปิดซองมาทานได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะลองซื้อ product ตัวนี้มาชิมนะครับ ก็ติดต่อได้ทางเพจ Facebook เลยนะครับ หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทุกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกที่เราจะทำก็คือตัวขนมปังนะครับ เราจะเอาขนมปังเนี่ยทาเนย ตัวนี้เป็นขนมปัง sourdough นะครับ เราก็จะเอามาทาเนย อันนี้เป็นเนยจากประเทศออสเตรเลีย หลังจากที่เราทาเนยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาตัวพาร์เมซานชีสเนี่ยมาโรยเอาไว้ให้ทั่วตัวหน้าขนมปังเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตา grill มันให้มันมีความกรอบ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนซอส สิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือมายองเนส แล้วเราก็จะใส่เป็นกระเทียมกับรากผักชี ใบผักชีนิดนึงนะครับ และเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะปั่นไอตัวซอสเนี่ยให้มันเข้ากันนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไป ทีนี้ก็จะเป็นมีความเหลวพอที่เราจะสามารถเอาไปราดบนตัวไข่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำที่ไข่กันต่อ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ในน้ำต้มของเรา แล้วก็เกลือ ระหว่างที่เราจะเอาไข่ใส่ลงไปเนี่ยให้เราคนน้ำให้มันเป็นวนกันก่อนนะทำให้ไข่ขาวเนี่ยตัวเคลือบตัวไข่แดงพอดีนะครับ การเดือดของน้ำเนี่ยอย่าเดือดมากเกินไปนะครับ เราจะคลุกอย่างเงี้ยประมาณสักสองนาทีถึงสามนาที ทีนี้เราก็จะมาทำขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการจัดจานนะครับ เราก็เริ่มจากตัวขนมปังที่เรากริลเอาไว้ตามด้วยตัวผักร็อกเก็ต ทีนี้เราก็จะมาจัดการตัว ทูน่าของเรานะ ทูน่าของเราเนี่ย defrost เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดเลย เขาแพ็คมาให้นี่ดีมาก ทีนี้เราก็จะเอาทูน่าของเราเนี่ยเรียงลงไปคู่กับตัวอะโวคาโด จะเห็นว่าเนื้อมันเนี่ยมันมาจากตัวปลาทูน่าทั้งชิ้นนะครับ ผมก็จะพับลงไปอย่างนี้ เรียงสลับกับตัวอะโวคาโด แล้วก็สุดท้ายเราก็จะใส่ไข่ ราดด้วยตัวน้ำซอส น่าทานมาก แล้วเราก็จะใส่ตัวพริกป่นนะครับโรยลงไปข้างบนนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วครับเมนู Thai Style Tuna Egg Benedict ของเรานะครับ Enjoy ครับ